อะไรกับเสียงโตะคะ ขึ้นเสียงสูงถูกไหม อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำศัพท์ มาทวนคำศัพท์คำนี้ก่อน คำนี้ โอโตโตะ แปลว่าน้องชาย แต่ต้องเป็นน้องชายตัวเองด้วยนะ ไม่ยกย่องน้องชายตัวเองก็เรียกแค่โอโตโตะ โอโตโตะ โอโตโตะ จะแปลว่าน้องชาย จบ แต่ถ้าเราเกิดเราเปลี่ยนเสียงจากโอโตโตะเป็น ต้องเอาเสียงอะไรสูงนะ เสียงโตะ เสียงสุดท้ายถูกปะ เป็นเสียงสูงถูกไหม จากโอโตโตะ โอโตโตะ จะกลายเป็นโอโตโต โอโตโต โอโตโต ทุกคนแยกออกไหม โอโตโตะกับโอโตโต แยกออกเปล่า แยกได้ใช่ปะ ว่าเออ เฮ้ย มันเสียงโตะ มันกลายเป็นโตว่ะ เพราะอะไร นี่ไง บอกเนี้ย ความหมายแปลว่าอะไร โอโตโตะแปลว่าน้องชาย แต่ถ้าโอโตโตจะแปลว่า น้องชายเหรอ ประมาณเนี้ย น้องชายเหรอ น้องชาย อะไรประมาณเนี้ย นึกออกปะ